กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่วันฟ้าใสกับเกม LINE Rangers นะครับก็วันนี้ก็นำ ID รองมานะครับผมมาโปรโมตตัวนะครับก็จะเป็นตัวของลูซี่นั่นเองครับผม ตัวนี้เลยนะครับก็มีชื่อเต็มๆว่า ผู้ฝันเป็นนักเขียนนิยายลูซี่นะครับเป็น Ranger ธาตุไฟสายไหวพริบ ใช้แร่เต็มๆเลยนะครับจะอยู่ที่ 1,840 ในร่าง Ultra นี้ถือว่าใช้แร่ค่อนข้างเปลืองมากเลยนะครับ ความเร็วในการโจมตีปกตินะครับความเร็วในการเคลื่อนที่ก็ปกติเช่นกัน ไปดูข้อมูลด้านในกันบ้างนะครับผม ค่าพลังโจมตีนะครับจะอยู่ที่ 154,000 นะครับค่าพลังชีวิตจะอยู่ที่ 3,300,000 นะครับ อ๋อถ้าเสียงของเกมดังไปเนี่ยก็ขอโทษไว้ด้วยนะครับผมเนื่องจากว่ามันเป็น ID รองนะครับแล้วก็บังคับเสียงค่อนข้างยากด้วยนะครับผม มาต่อกันเลยนะครับความเร็วในการโจมตี 122 ความเร็วในการเคลื่อนที่ 71 นะครับ ระยะโจมตีค่อนข้างใกล้อยู่นะครับ 140 ระยะสเปซ 150 แรงโจมตี critical 100 นะครับ อัตราความแม่นยำอยู่ที่ 20% อัตราการใช้ skill 30% การหลบ skill เป็น0นะครับอัตราความแม่นยำของทักษะ 20% ต้าน 20% ส่วน cooldown ของตัว Ranger นะครับจะอยู่ที่ 9 วินาทีนั่นเองครับผม มาที่ skill แรกกันนะครับ กุญแจกลุ่มดาวนาฬิกานะครับผมอัญเชิญ โฮโลเกียมอันนี้เขาเขียนโฮโลเกียมนะครับ เพื่อซ่อนตัวและสร้างผลลัพธ์ด้านบวกให้แก่พรรคพวกฟื้นฟูพลังชีวิต 100% ของพลังชีวิตนะครับ เพิ่มพลังโจมตี 200% เป็นเวลา 10 วินาทีแล้วก็เพิ่มความเร็วในการโจมตี 200% 10 วินาที มาดูกันนะครับว่าระยะโจมตีอยู่ที่เท่าไหร่นะครับสำหรับ skill แรก 330 จุดนะครับอันนี้ถือว่าใช้ได้ประมาณนึงนะครับผมในระยะโจมตีในระยะการช่วยเหลือเพื่อนนะครับ ส่วนความน่าจะเป็นว่าจะติด skill นี้หรือว่าได้รับผล skill นี้นะครับก็อยู่ที่ 30% ส่วน cooldown นะครับบอกได้คำเดียวเลยว่าน่าตกใจมากนะครับก็คือ 12 วินาที แทบจะเรียกได้ว่าโหดมากๆเลยนะครับสำหรับ skill แรกนี้ มาดูที่ skill 2 กันต่อนะครับ กุญแจกลุ่มดาววัวนะครับอัญเชิญทอรัส สร้างผลลัพธ์ด้านลบแก่ศัตรูสร้างความเสียหาย 2,800% ของพลังโจมตีลงในพื้นที่เรียกได้ว่าตีแบบกินพื้นที่กันนะครับ สร้างความเสียหาย 250% ของพลังโจมตีลงในพื้นที่ ทุกวินาทีเป็นเวลา 8 วินาทีอันนี้เรียกว่า skill หลังจากที่โจมตี 2,800 แล้วนะครับก็จะตีเพิ่มไปอีก 250 จุดนะครับไอ้ 250% นะครับผมแต่เป็น skill พิษนะครับเรียกว่า skill กัดกร่อนนั่นเองครับผม แล้วก็หยุดยั้งการยกเลิกนะครับผมผลลัพธ์ด้านลบนะครับก็อย่างเช่นสมมุติว่าเราไปโจมตีฝั่งตรงข้ามนะครับแล้วก็เขาใช้ ลบ buff ของเรานะครับผมหรือว่าลบผลลัพธ์ด้านลบนะครับของเราออกอันนี้ก็จะไปเปิดของฝั่งตรงข้ามนะครับก็เรียกได้ว่าทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ย ได้รับความเสียหายอย่างต่อเนื่องนะครับผม เป็นเวลา8วินาทีนะครับ ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างดีอยู่ในระดับหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวไปลองทดสอบตัวกันนะครับที่ PVP กันนะครับผมอ๋อไม่ใช่ PVP นะครับแต่เป็น stage หลักกันก่อนนะครับ ส่วนเกียร์เนี่ยผมใส่เป็นคอรองเท้ากระเป๋านะครับเนื่องจากว่า ID นี้นะครับเป็นตัวที่แบบว่าไม่มีเกียร์เทพแต่อย่างใดนะผมมีแค่เกียร์6ดาวเท่านั้นนะครับก็ มีแค่เท่านี้นะครับผมเดี๋ยวไปทดสอบตัวกันต่อเลยนะครับ อันนี้ผมจะไปทดสอบตัวที่396นะครับ เอา395แล้วกันนะครับผมเพราะว่าใกล้ๆกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาทีมที่2ออกนะครับเนื่องจากว่าตัวลูซี่เนี่ยอยู่ ในส่วนของ ทีม2นะครับผม ก็ออกไปกันเลยนะครับ อันนี้แร่ที่ใช้อยู่ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่718นะครับ ก็ดูน่ารักน่ารักดีนะครับผม ถ้าถามว่าตัวนี้เหมาะกับนำมาเล่นหรือเปล่านะครับสำหรับผมแนะนำเลยว่าอย่านำมาเล่นเป็นดีที่สุดนะครับแล้วก็ <coughs> อ้อลืมบอกไปนะครับ skill ที่2นี้ก็คือระยะอยู่ที่290นะครับ แล้วก็ความน่าจะเป็นอยู่ที่ 30% นะครับส่วน cooldown โหดร้ายมากนะครับจะอยู่ที่12วินาทีครับผม สำหรับตัวนี้นะครับผมแนะนำว่าถ้าสมมุติเกิดว่าอยู่ในระดับทองแดงนะครับผมจนถึงทองเนี่ย ผมว่าเต็มที่สูงสุดนะครับก็น่าจะอยู่แค่ประมาณ ทอง1นะครับผมอันนี้ถ้าขึ้นเพชรนี่คือไม่น่ารอดแล้วนะครับเพราะว่าตัวเนี้ยถ้าเกียร์อย่างดีสุดนะครับก็น่าจะช่วยอยู่ได้ประมาณ เพชร3นะครับผมอันนี้เดาเล่นๆนะครับแต่ว่าคือจากค่าการประมาณของผมนะครับผมก็คือตัวของเขาเองเนี่ยด้วยความที่ว่า cooldown ของเขา cooldown skill นะผมค่อนข้างที่จะสูงนะครับแล้วก็ ดูแล้วมันไม่น่าที่แบบว่าจะโจมตีได้ไกลมากนะครับผมแล้วก็ หวังผลเนี่ยจากค่าของสกิลทั้งหมดนะครับก็น่าจะไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่นะผมแต่ว่าถ้าจะนำมาเพื่อ ปั๊ม max นะครับผมอันนี้แนะนำนะครับว่าถ้าคิดจะปั๊ม max อย่านะครับเพราะว่ามันเสียดายของ แต่ถ้าจะไปอัพพวก max เนี่ยผมว่าเอาไปอัพพวกตัวสายบินจะดีกว่านะครับเพราะว่าสายบินเนี่ยมันค่อนข้างที่จะช่วยอะไรได้เยอะมากกว่านะครับ ก็เดี๋ยวไปทดสอบตัวกันเลยนะครับผมที่ PVP แล้วกันนะครับ นี่นะครับผม โดนตียับเลยนะครับก็คือ ตัวผมเองนะครับผมเล่นเนี่ย ผมไม่มีสายบินนะครับบอกตรงๆเลยว่าผมไม่เอาสายบินมาเล่นนะเพราะว่าสายบินกันทีมผมก็ไม่ได้เอามานะครับ บางท่านนะครับผมอันนี้ให้ดูก่อนนะครับว่าบางท่านเนี่ยก็พอรู้ปุ๊บนะครับว่าผมไม่มีสายบินนะก็เอาสายบินมาตีกันนะครับนี่กระจายเลยครับผม ล่าสุดที่ไปแตะมานะครับก็เพิ่งไปได้ เพชร2มานะครับผม สำหรับทีมพวกนี้ที่ผมแพ้นะครับอันนี้บอกเลยไว้เลยนะว่าอย่างแรกนะครับก็คือบอทของฝั่งตรงข้ามเก่งอย่างที่2ก็คือเกียร์ของเขาดีกว่าของผมนะครับแล้วก็ เขาจะได้ตัวที่ค่อนข้างดีพอสมควรนะครับผมอย่างเช่นตัวดาวินชีนะครับที่ผมเจอมาก็คือ วิ่งไปปุ๊บนะครับผมวิ่งไปโจมตีเขานะผมจะเจอการก๊อปปี้เป็นสิ่งแรกนะครับผมแล้วก็แพ้บ่อยมากเลยนะโดยเฉพาะการก๊อปปี้นะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างจะเบื่อนะผมเพราะว่า140เหมือนกันแต่ทำไมของเขากับก๊อปปี้ได้ดีกว่านะครับอันนี้ก็ไม่เข้าใจของเรื่องของระบบเหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวไปหาทีมแรกตีกันก่อนเลยนะครับ อ้อลืมบอกไปนะผมว่า ID รองเนี่ยผมเริ่มกลับมาตีคนไทยนะเนื่องจากว่า ผมไปเจอคนไทยเยอะมากครับผมแล้วก็มาตีผมบ่อยมากซึ่ง ที่ผมไปตีกลับเนี่ยผมไม่ได้ตีคืนนะครับแต่ผมว่าผมไปหาคนใหม่ตีนะแล้วก็ ตีเฉพาะช่วงที่ผมยังไม่ขึ้นม้า3นะครับอันนี้บอกเลยนะว่าถ้าม้า3จริงๆเมื่อไหร่ผมจะเลิกตีคนไทยถาวรนะครับ ก็ไม่ได้โกหกเรื่องที่ว่าจะไม่ตีคนไทยนะผมแต่ว่าคือขอเลื่อนไปเป็นม้า3แทนนะครับเนื่องจากว่าถ้าสมมุติเกิดว่าผมไม่ตีคนไทยเลยนะครับโดนคนไทยตีร่วงอย่างเดียวเนี่ยอันนี้หน้าทางน่าจะแบบลำบากนะครับเพราะว่า พยายามขึ้นแค่ไหนคนไทยก็ยังไล่ตีเหมือนเดิมนะครับผมก็ปล่อยไปก่อนนะอันนี้ก็คือผมก็ยังตีคนไทยเหมือนเดิมนะครับสำหรับ ID รองนะ แต่อันนี้ ในเมื่อผมมาทำคลิปผมพยายามที่จะไม่ตีคนไทยพูดเลยนะครับว่าการทุกทำคลิปทุกครั้งผมจะพยายามไม่ตีคนไทยเพราะว่า ไม่ใช่ว่าตีเพราะว่าไม่ใช่ว่าไม่ตีเพราะว่าอะไรนะครับผมดูทีมด้วยนะ นี่นะครับผมตอนไม่ทำคลิปนะครับก็ยังไม่ค่อยเจอคนไทยนะ แต่พอทำคลิปปุ๊บครับคนไทยมากระจายเลยนะครับผม นี่นะครับก็อย่างที่บอกไปนะผมว่าพยายามจะไม่อยากตีคนไทยนะครับแต่ว่าก็มาเรื่อยๆนะครับผมมาให้เห็นอยู่เรื่อยๆนะแล้วก็ผมก็จะเลือกทีมที่ไม่มีสายบินเท่านั้นนะครับที่การตีนะ เห็นไหมครับว่าคนไทยเยอะมากเยอะซะจนผมรำคาญอันนี้พูดตรงนะผมว่าลีหนีกี่ครั้งก็ยังเจอคนไทยอันนี้คือรำคาญนะครับ หลายครั้งที่ไม่ได้เล่นโชว์คลิปไม่ได้เล่นทำคลิปมาผมก็ตีคนไทยยับเหมือนกันนะพูดตรงๆครับว่า จะไม่ตีคนไทยเลยก็ไม่ได้นะครับพูดตรงๆเลยว่าไม่ตีคนไทยลำบากนะ อันนี้ก็ขออนุญาตตีคนไทยหน่อยละกันนะครับผม หวังว่าคงไม่ว่ากันนะเพราะว่าในระดับเดียวกับของผมเนี่ย ID หลักเนี่ย ผมก็ไม่ได้ตีคนไทยเลยแต่ ID รองเนี่ยขออนุญาตตีแล้วกันนะครับผมเพราะว่าเจอกันบ่อยเกินแล้วก็ พูดได้คำเดียวครับว่า ไม่ได้เกลียดคนไทยนะแต่เบื่อมากครับผมก็คือ ไปเล่นกี่ครั้งก็ยังเจอคนไทยอันนี้คือเบื่อจริงๆนะครับก็ขออนุญาตตีเลยแล้วกันนะครับผม เพราะว่า ID รองเนี่ยผมไม่เคยเจอคนไทยมาแจกแต้มนะครับแล้วก็ ถ้าเป็น ID หลักเนี่ยผมเจอ ID หลักแจกแต้มค่อนข้างบ่อยนะครับผมหลายๆท่านเนี่ยมาตีแบบเพื่อนบางท่านคือผมไม่รู้จักนะครับผมไม่ได้เป็นเพื่อนกันด้วยนะแต่ว่าเขาก็ยังอุตส่าห์มาตี แบบแจกแต้มนะครับผมก็คือไม่ได้ออกตัวเลยนะแล้วก็ทำเหมือนจะตีนะผมแต่ไม่ออกตัวเลยอันนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับผมที่บังเอิญมาเจอ ID ของผมนะครับแล้วก็แจกแต้มผมอันนี้เป็นขอบพระคุณมากเลยนะครับก็คือ ถ้าไปเจอโดยบังเอิญบางครั้งอาจจะแจกแต้มคืนให้ด้วยนะครับเพราะว่า ก็ถือว่าเป็นมิตรไมตรีซึ่งกันและกันนะผมแต่ว่า ID รองเนี่ยผมขอตีคนไทยไปก่อนนะครับจนกว่าจะถึงมาร์ท 3นะครับผม อันนี้ก็เป็นการทดสอบตัวลูซี่ไปในตัวด้วยนะครับว่าจะเก่งหรือไม่เก่งยังไงนะผม ถ้าถามว่าวิธีการดูเมื่อสักครู่นี้ตอนที่เล่น <coughs> ใน stage หลักนะผมถือว่าค่อนข้างน่ารักอยู่นะครับ แต่ว่าจะไม่น่ารักไอตอนที่เรามาเล่นนี่แหละครับผมสังเกตดูนะครับผม เวลาเล่นนะครับผมสังเกตหลายทีแล้วนะครับผมก็คือ ถ้าเป็นทีมนะครับผมที่มีดาวินชีนะครับก็เขาก็จะเอาดาวินชีออกมาเป็นตัวหลักเลยนะ โอ้ตายแล้วครับผม โดนตัวของตัวเองนะผมสร้างของของตัวเองมาเพื่อฆ่าตัวเองด้วยนะครับ บอกเลยนะครับว่า ID เนี้ยตัวของผมเนี่ยไม่ค่อยเก่งนะครับโดยเฉพาะการกดตัวเนี่ยจะไม่เก่งเอามากๆเลยครับผม ไอดีนี้นะครับบอกได้เลยว่าโอกาสตายค่อนข้างสูงนะครับ อย่างแรกก็คือ ตัวที่ผมไปเล่นด้วยเนี่ยต่อให้เป็นตัวกากแค่ไหนนะครับถ้าไปอยู่ ใน ID รองนะผมแล้วก็เป็นฝั่งตรงข้ามนะเก่งทุกตัวครับบอกได้เลย ตัวที่ น่าจะออกแบบว่าออกช้าๆนะครับผมเดี๋ยวมาดูตัวกันนะครับว่า ตัวที่ไม่แม็กเลยนะครับออกตัวกันยังไงนะครับผม ตัวนี้เป็นต้นนะครับ13วินะครับเมื่อสักครู่สังเกตกันไหมครับว่าออกมาเยอะมากจนผมแปลกใจนะครับผมก็คือ <coughs> ถ้าให้รีตัวถ้าให้รีแบบว่ารีด่านให้ดูเมื่อกี้ที่ตีกันนะผมตัวของเขาออกมาเยอะมากนะแล้วก็ว่ามากสุดๆด้วยนะครับก็คือ แร่น้อยก็จริงนะครับแต่ว่า คูลดาวน์อย่างแอริสนะครับผม11วินะครับก็คือ บอกได้นะครับว่าโกงบอกตรงๆเลยว่าโกงมากๆนะครับผมสำหรับ ID รองนะครับก็ ไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมถึงเล่นแบบนี้กันนะครับผมก็คือ ให้ตัวฝั่งตรงข้ามเก่งมากๆและทีมของผมเป็นทีมที่อ่อนไปเลยนะครับ งั้นก็ขออนุญาตลองทีมนี้ดูต่อทีมเลยแล้วกันนะครับผมก็คือ มีตัวตัดแร่ค่อนข้างเยอะนะครับ3ตัว มีโจคอนไม่อันนี้น่าจะโจคอนดอร์นะผมถ้าผมจะอ่านไม่ผิดนะ <coughs> หรือว่าริวอ่ะคงไม่ใช่ริวอาวนะครับผม อันนี้ไม่แน่ใจนะครับคือตัวนี้นะครับผมอ๋อโจคอนดอร์นะครับแล้วก็ มีตัวของ เอลซ่านะผมทีมนี้มาลองดูกันก่อนนะครับว่าจะมีโอกาสชนะไหมนะเพราะว่าตัวของผมเองผมพูดเลยครับว่า ถ้าแพ้ก็เป็นการแจกแต้มไปนะครับแต่ว่าถ้าชนะก็ถือว่าผมชนะเลยแล้วกันนะครับผม ไม่ได้อยากตีคนไทยนะครับแต่รีทุกครั้งเจอคนไทยเนี่ยก็อดใจไม่ไหวเหมือนกันนะครับ บอกตรงๆครับผมว่าจากการที่เจอนะครับผม เจอแบบนี้บ่อยมากเลยนะแล้วก็จะแพ้ค่อนข้างบ่อยนะครับ เหมือนกับเขาเอื้อตัวละครให้ทางฝั่งตรงข้ามตลอดนะครับผมก็ไม่เข้าใจนะครับ โอกาสติดของผมก็ค่อนข้างน้อยนะครับโดยเฉพาะตัว Ranger เนี่ย แล้วก็ตัวออกค่อนข้างยากนะครับช้าด้วยหลายๆอย่างครับผม แต่ฝั่งตรงข้ามนะครับก็ไม่รู้จะออกมาทำไมเยอะแยะนะครับผมก็ไม่เข้าใจนะ แล้วก็จะค่อนข้าง ต้าน skill ดีเป็นพิเศษนะครับ อันนี้ถือว่าผมชนะไปนะผมเดี๋ยวรอดูทั้งหมดนะครับ อ้อลืมบอกไปนะครับก็คือ ตัวของผมเนี่ยกดตัวยากมากนะแล้วก็กว่าจะออกมาได้แต่ละตัวนะผม ไม่ใช่แค่แร่อย่างเดียวนะครับที่ช้าแต่ว่า กดตัวธรรมดาก็ช้าเช่นกันนะครับ อันนี้คือการสุ่มตัวของ Ranger ผมอยู่นะครับผม บางครั้งไม่ใช่แปลว่าอยู่ที่ป้อมแล้วจะรอดตัวนะครับก็คือบางครั้งอยู่ในป้อมเนี่ยเขาออกมาจากป้อมนะครับผมเราก็ฝ่ายเสียเปรียบนะครับ แล้วก็การที่จะกดคูณ2ได้นะครับผมก็คือควรจะต้อง มีเลเวลนะครับผมที่ติดตัวเลยนะ ของแร่นะครับอยู่ที่ประมาณเลเวล4นะครับผมคุณถึงจะออกมาจากป้อมได้สบายๆนะครับไม่งั้นก็ตายอย่างเครียดนะครับผม อย่างนี้นะครับก็คือพยายามนะครับผม ทำให้แร่มันเยอะให้ได้มากที่สุดนะครับ มันหมุนไปที่หลัก4เมื่อไหร่นี่คือ สามารถที่จะกดคูณ2ได้เลยนะครับ ทีมนี้อาจจะเจอทีมที่ค่อนข้างอ่อนนะครับผม แต่ก็บอกได้เลยนะครับว่าถ้าสมมติเกิดว่าเขาออก skill ถี่ยิบเลยนะครับก็คือผมก็ไม่รอดเหมือนกันนะ อ้อลืมบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็คือหลายๆท่านเคยสังเกตกันไหมครับว่าทำไมเวลาเราไปตีฝั่งตรงข้ามแล้วฝั่งตรงข้ามติดป้อมเลยนะครับ แล้วก็ทันทีที่เขาออกตัวจากป้อมปุ๊บนะครับผมเขาก็จะติด skill หน้าป้อมทันทีนะครับซึ่ง skill หน้าป้อมเนี่ย ถ้าเป็นตัวของเจมส์นะครับผมก็จะใช้ คาถาเมดูซ่าทันทีนะครับผมก็คือทำให้ผมกลายเป็นแท่นหินทันทีนะครับแต่ว่าถ้าเป็นฝั่งตรงข้ามก็คือที่ผมเป็นฝั่งตรงข้ามนะครับผมก็คือ อย่าว่าแต่ skill จะติดเลยนะครับโอกาสที่จะใช้เหมือนฝั่งตรงข้ามที่ผมไปตีนะครับผมก็ไม่มีเลยนะอย่างเช่น ผมพัดเขาติดป้อมนะครับผมเขาก็จะใช้อมตะรอนะ อันนี้คือหลายๆท่านคงเจอนะครับผม เขาก็จะใช้อมตะรอนะครับแล้วก็ผลักเรากลับไปเหมือนเดิมเหมือนที่เราผลักเขามานะครับผมแล้วผมก็จะแพ้นะครับ อย่างที่สองก็คือ ตัวที่เราเห็นประจำนะครับผมอย่างเช่น ดาวินชีนะครับที่ผมเจอประจำก็คือถ้าทีมไหน ใช้ดาวินชีนะครับผมดาวินชีจะออกเป็นตัวแรกแล้วก็ก๊อปปี้ของผมทันทีก๊อปแบบไม่ได้ก๊อปธรรมดานะครับก๊อปครั้งเดียวนี่คือ 4-5 ตัวขึ้นไปนะครับผมเรียกว่าหมดทีมกันเลยนะครับแล้วก็แพ้ไปโดยปริยายซึ่งถ้าเป็นตัวของผมเอง เป็นทีมฝั่งตรงข้ามของคนที่เป็นผู้เล่นนะครับผม skill นั้นจะแทบไม่ติดเลยนะเรียกได้ว่าโอกาสที่จะชนะน้อยมากนะครับ แล้วก็ที่ผมให้ดูไปเมื่อสักครู่นะผมที่แดงเถือกเนี่ย ก็ส่วนหนึ่งก็เป็นแบบนั้นนะครับก็คือบอร์ดเราไม่ได้เทพอย่างที่คนอื่นเขาคิดกันนะครับผมว่าทีมของเราว่า โอ้โหพี่ทีมเก่งจังเลยทำไมไม่ชนะบ้างเลย นั่นแหละครับคือเหตุผลว่าทำไม ทางระบบถึงได้ทำให้ตัวฝั่งตรงข้ามเก่งกว่าผู้เล่นเสมอนะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าสมมุติเกิดว่า ตัวของเขาอ่อนจริงๆอันนี้ก็อีกเรื่องนึงนะครับหรือว่าถ้าสมมติเกิดว่าฝั่งตรงข้าม เป็นศัตรูที่ใส่เกียร์ไม่ค่อยเก่งไม่ค่อยเทพอันนั้นก็คืออีกเรื่องนึงนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะน่าเบื่อนะครับผม อ้ออีกเรื่องนึงนะครับสำหรับท่านใดที่ ยังไม่ได้ไต่หอนะครับผมรีบๆไต่หอกันนะครับก็เล่นไปถึง ด่านที่20นะครับผมในวันเสาร์นะครับก็รีบเล่นกันก่อนเลยนะเพราะว่าถ้าสมมุติเกิดว่าเราไป ตีป้อมกันนะครับผมในวันที่วันเสาร์พอดีนะครับแล้วก็ อยู่ในด่านที่19พอเรากำลังจะขึ้นลีกปุ๊บนะครับผมก็ รีบไปตีกันก่อนเลยนะครับเพื่อที่จะเลื่อนขั้นกันแล้วพอเราเลื่อนขั้นในวันเสาร์เสร็จปุ๊บนะครับผมในวันเสาร์วันนั้นเลย เราก็รีบไต่หอให้จบเลยนะครับเพื่อที่ว่าวันที่31จะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาเล่นต่อนะครับผมก็คือก่อน4ทุ่มในวันที่31นะครับเขาก็จะมีการ เรียกว่ารีหอคอยกันนะผมก็รีบเล่นกันก่อนเลยนะครับมันจะได้ไม่เสียเวลาเหมือนที่ผมเคยโดนไปนะผมก็คือ ไปไต่หอไม่ทันนะครับก็คือลืมนะครับผมก็คือก็ อดกบสีชมพูหรือว่าที่ใครเรียกว่ากบม่วงไปเลยนะครับ1รอบ รวมๆแล้วจริงๆคือ3รอบนะครับผมก็คือก็อันนี้ก็เคยเตือนกันเอาไว้นะครับว่าอย่าพลาดกันนะ สำหรับคลิปนี้ถ้าท่านใดเห็นว่าคลิปนี้สนุกนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยได้เลยนะครับ สำหรับท่านใดที่มีคำถามถามไว้ได้เลยนะครับผมที่ใต้คลิป แล้วผมก็จะรีบกลับมาตอบให้ไวที่สุดเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วพบใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่จ้า